ไหนต้นไอติมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านเกษตรอำเภอเดี๋ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยากจะไปชมต้นไอติมจังเลยเนี่ย
ววันนี้จะพาไปชิม ต้นไอศครีมหรือว่าต้นไอติม
อ่า
คาต้นเลยไปเราไปดูกันเลยครับ
อ่า โอ้โหอยากมากินนานแล้วเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวมาทางนี้เลย
<laughs>
นี่ มาทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นไอศครีมบิน
อ่า
ที่เขา ล่ำลือกันว่ามันเป็น พันไม้ที่หายากแล้วก็หารับในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ถือว่ายังไม่มีที่ไหน
ให้มัน
ที่ติดฝักแล้วออกผล
โอ้โห กวัก
นี่ครับ
โอ้โหเนี่ยต้องถ่ายรูปไปดูชมแล้วเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
<laughs>
นี่คือต้น
โอ้โหเนี่ย
ไอศครีมแท้ๆครับ
โอ้โหนี่
นี่กำลังเริ่มจะแก่เดี๋ยวเราปอกชิมกันตรงนี้เลย
โอ้โหนี่ โอ้โห
นี่ครับ ไอศครีมบิน นี่ครับเดี๋ยวเราปอกชิมกันเลยว่ามันรสชาติ
ดก ดกด้วยนะดกด้วยนะเนี่ย
เป็นยังไงเขากินกันยังไง
นี่ ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปีครับ
โอ้โห
นี่กำลังออกดอกนี่ออกดอกใหม่
โอ้
นี่กำลังเริ่มออกดอกแล้วกำลัง
นี่ดอกนี้นี่นี่
นั่น
นี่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 
นี่ติด เต็มเลยนี่ นี่ติดดอกใหม่ มีฝักเล็กฝักน้อยทยอยออกตาม
โอ้โหเนี่ย
นู่นเห็นไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเรา ไปดูด้านโน้นกัน
โอ้โห
ไปดูด้านในกันว่ามันเป็นต้นไอศครีม
ดกน่าดูเลยเนี่ย
ที่ปลูกในเมืองไทย ได้ผลครับ นี่ครับ
โอ้โห
เป็นไงมั่ง
โอ้โหนี่
ดูฝักดู
ฝัก
ไอศครีมเดี๋ยวเรา
เหยียบเมตรเลยเนี่ย
ลองดูว่าเราจะชิมข้อไหนกันดีเนาะ เดี๋ยวดูอันนี้ดิ นี่ก็กำลังติดใหม่ นี่ก็กำลังติดใหม่ใช่ไหม นี่
โอ้โหนี่
เราได้ตัวผู้จากฝักโน้น มาผสมเกสร
อืมอืมอืม
รุ่นต้นฝักนี้
อืม
พึงได้ติดผล คือไอศครีมบินเนี่ย
<laughs>
คือจะปลูกต้นเดียวไม่ได้
มันจะต้องปลูก
ถ้าปลูกต้นเดียวเนี่ยมันจะไม่ติดผล
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย10 ต้นตัวผู้1 ต้น แล้วมันถึงจะติดนี่ดูเขาดิเดี๋ยวเรา
อ่า มันต้อง
ลองผ่าชิมกัน ว่า
มันอร่อยขนาดไหนนะ
ไอ รสชาติมันเป็นยังไง
อืมรสชาติเป็นไง
ผ่ากินกันเลย
โอ้
นี่ครับ
รสชาติมันเป็นยังไง
นี่มันวิธีผ่าไอติมไม่ได้ยากเย็นเลยครับนี่นะครับ
เห็นแต่
นี่ผ่าแบบนี้ครับนี่
ดูใน
แบบนี้ครับ
โอ้โห
นี่ลึงมาแบบนี้เลยผ่าง่ายกินง่าย
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับ นี่เราก็เริ่ม
นี่สุกเลยเนี่ย
สุกเร็วดินี่เราก็แกะอย่างนี้เลยครับ นี่
ไอศครีมบิน
เราก็เอาเม็ดออก
อืม
ลอง
ต้องถ่ายรูปแล้ว
อ้าวนี่เดี๋ยวเพิ่งถ่ายกินก่อน เอาหันหน้าไปโน้นนี่
อือหือ หวานเจี๊ยบเลย
รสชาติไอศครีมเราได้ชิมแล้วลิ้มลอง
อือหือ
เป็นไงหวานนุ่ม
หวาน อือหือ
มันรู้สึกว่าเหมือนเรากินไอศครีม
หวาน
ผสมหรือว่าไอกินไอติมผสมวานิลา
อือหือ อืม
ลอง
อืมอร่อย
มันมีโปรตีนแล้วก็วิตามินสูงมากเลยนะ
เม็ดมันแยกกันเลยเนี่ย
มันแยกเม็ดมันกินง่าย เดี๋ยวเก็บเม็ดดูก่อน
อื้อหืออร่อยอร่อยมาก
รสชาติที่พูดง่ายๆว่าไม่เคยได้รับประทานผลไม้ที่มันนิ่มแล้วมันมีความกรอบในตัว
กินนิ่ม
นี่ครับ
เม็ดก็แยกกัน
นี่เราแบบนี้
อื
อ้าวนี่
ม นี่
ตากล้องน้ำลายไหลเลยนี่
โอ้โห <laughs>
ตาก็อย่าให้มือสั่นอย่าให้มือสั่น เดี๋ยวแบ่งให้ทาน
อืม
ไม่ต้องกลัว
อืม
ว่าจะไม่ได้ทาน
ฮึ
วันนี้เรามาทานกันแบบคาต้นกันเลย นี่ครับ
อืม
FC หรือท่านผู้ชมก็ได้เห็นกับตาเลยว่า รสชาติของไอศครีม
อืม
เดี๋ยว ถ้าช่วงมีแก่เยอะๆเราก็จะ เชิญท่านมาชิมกับเรา
อืม
FC ที่ติดตามสวนเกษตรเสริมทรัพย์
อืม
นี่ครับ
กินนิ่มๆมาก
นิ่มๆนิ่มๆเอาอีกหน่อย
ไม่เฟื่อนด้วยนะ
มีรสชาติมันถูกโดนอ่ะ
ไม่เฟื่อนกันเลยอ่ะ
มันมีความอร่อยมีความหอมในตัว
อืม
นี่เก็บเม็ดไว้
กินแล้ว
เม็ดนี่เรา
ทุกคนก็กินได้ก็ติดใจอ่ะ
โอ้โหโปรตีนมันสูงมากแล้วก็
ไม่ รสไม่ไปทางไหนเลย
วิตามินมันไปไอศครีมเลย
อืม
โดนๆเลยอ่ะนี่ยังขนาดยังไม่ได้แช่เย็นนะถ้าแช่เย็นจะขนาดไหน
อืม
นะ นี่ ทานแบบ เหมือนเรามาทานไอติมกลางป่ากัน
ฮะฮะ
เนาะ
ฮะ
นี่มาทานไอติมกลางป่ากัน โอ้โหเดี๋ยวเอาสักหน่อย
อืม
มันอดใจไม่ไหวท่านผู้ชม
อืม
ครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ตากล้องหน่อย นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยครับ
อืม
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามรับชมคลิปดีๆมีสาระ ไอศครีมบิน สวัสดีครับ
อืม